กับกระบังหัวเรือ
แม่นแม่นแม่นหยังฮะแม่นหยังฮะ
แน่เขาว่าอย่าบังแหงไปบัง เห็นที่เกิดไง
ไปครับเมื่อละครับบาทนี่ เมื่อแล้วบาทนะครับ มาแล้ว น้ำขึ้นเกือบเต็มฝั่งครับ
นักไปเฮ็ดเขาหาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดน้ำแข็ง
อ่ะเขาขึ้นใหญ่แล้วครับบาทละสปีดเรือครับบาท สปีดเรือแล้วครับ หาบอสปีดเรือในกา ดูคลื่นบ่ได้ครับเพราะว่าคลื่นมันใหญ่ครับ พูดครับประเทศไทยครับตอนนี้ยังอยู่ ฝั่งสปปลาวอยู่นะครับ เรือกำลังมุ่งหน้าเข้าประเทศไทยครับตอนนี้
แต่อยู่กลางน้ำได้เดียว
ตอนนี้กำลังเข้ากลางน้ำของแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ต้องสปีดเรือครับถ้าตัน บ่สามารถที่ข้ามน้ำได้นะครับเพราะว่าคลื่นมันแห้งอีหลีครับ
ราคาเนื้อหน้าบ่ลงเนาะ
ตอนนี้อยู่กลางน้ำโขงแล้วนะครับบัดนี้ เรือสปีดเต็มพิกัดแล้วนะครับพันหกร้อยครับ เร่งสปีดพันหกร้อยแล้วนะครับบาทคลื่นใหญ่ครับ ตอนนี้อยู่ในกลางแม่น้ำโขงครับ
กลางน้ำเนี่ยน้ำมันวน
เรือเล็กนี่ข้ามบ่ได้เลยนะครับน้ำมันวนนะครับเบิ่งครับน้ำ เป็นตาย้านนะครับน้ำเรือน้อยนี่บ่สามารถที่ข้ามได้ครับคลื่นขนาดนี้นะครับ สปีดพันหกนะครับเนี่ย เบิ่งครับ อันตรายขอนไม้ก็หลายครับ อู้เป็นตาย้านดีนะมาเรือใหญ่ครับ อยู่ในเขตกลางโขงอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเข้าเขตไทยก็สิสบายแล้วครับคลื่นสิบ่มีครับ
ได้รู้ว่าแน่ผมกำลังขึ้นทางลายๆอยู่ ไปเนาะ
ตอนนี้วิทย์ คลื่นใหญ่แล้วครับบาดนี้ เข้าเขตประเทศไทยแล้วนะครับ คลื่นบ่หลายครับบัดนี้ เข้าเขตประเทศไทยแล้วนะครับ อ้าวถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับบัดนี้
ไก่เรือคือคือผ่านวะ
ฮอดประเทศไทยแล้วครับ
ถึงต้นจามจุรีแล้วเรือเราไปใส่เบิดคือบ่ซื้อคือใส่แน่
ต้นจามจุรี รากลอยฟ้าครับ ถึงประเทศไทย
ย่างเลยเนาะ ย่างอยู่บ่
โดยสวัสดิภาพครับ
เขาอะไรเนี่ยมันโค้งมาพี่แล้ว มันโค้งแล้วช่วยไปบุญมันช่วยได้เนาะ เออเขานี้นี่มันก็ยังไกลกันอยู่ดอก ยังไกลกันอยู่ดอก บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันรักกันอยู่กับรัก
เขาฟังแล้วครับบัดนี้
เกี่ยวกันดอก
หอดฟังแล้ว
โอ้เจ้าผู้นี่บ้านว่าเกิด
ครับ
ใครใครเก็บใหม่ อันนี้ดีดีสอบสอบเสื้อผ้าหันสอบหนึ่งอยู่หันเฮาเฮาผูออกเข้าตากหัน
ไป อ้าวลงครับบัดนี้ หอดแล้ว